สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับPaNoiอีกเช่นเคยนะ เมนูวันนี้เป็นเมนูปั่นนะคะ ชื่อว่าเมนูชาเขียวมะพร้าวนมสดปั่นนะ เริ่มชงกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชงในส่วนของชาเขียวก่อนนะ เราใช้ชาเขียวที่ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำร้อนค่ะ ใช้ที่ 125 ml เมนูนี้เราจะแยกทำเป็น 2 ส่วนนะคะ ทุกคนก็อันนี้เราจะทำส่วนของชาเขียวก่อนนะ แล้วก็ส่วนของ นมมะพร้าวปั่นนะคะ อีกส่วนหนึ่งนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราใส่น้ำร้อนแล้วก็ชงยกๆเขาอย่างนี้สักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็พักเขาไว้ค่ะ ต่อมาเราจะทำในส่วนของมะพร้าวนมสดปั่นนะคะ ทุกคน เราจะใช้ผงนมสดค่ะ ใช้ที่ 3 ช้อนโต๊ะนะ เพื่อนๆมียี่ห้อไหนก็สามารถนำมาใช้ได้เลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่สอบถามเล่มสูตรเข้ามานะ เดี๋ยวป้าแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ สนใจก็ทักทายมาได้ค่ะ ต่อมาเติมน้ำร้อนค่ะ ใช้น้ำร้อนที่ 50 ml สำหรับสูตรนะคะ ก็จะเป็นสูตรหลักๆนะคะ ทุกคนที่ สามารถนำไปเปิดร้านได้เลยนะคะ มีทั้งร้อนเย็นปั่นนะ ต่อมาเป็นนมข้นหวานค่ะ นมข้นหวานใช้ที่ 20 ml ค่ะ หลายคนสงสัยว่าทำไมใช้นมข้นหวานน้อย เนื่องจากว่าตัวน้ำมะพร้าวติ่งฟงนะคะ มีความหวานอยู่แล้วนะคะ ทุกคน ไม่งั้นจะหวานไปนะ ต่อมาเติมนมข้นจืดค่ะ ใช้ที่ 45 ml ค่ะ ต่อมาเป็นตัวนี้ค่ะ สำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าใครลืมนี่ ความเป็นมะพร้าวนี่ไม่มีเลยนะคะ เราใช้น้ำมะพร้าวติ่งฟงค่ะที่ 45 ml ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ชงส่วนผสมให้เข้ากันได้เลย เดี๋ยวเราจะนำไปปั่นนะ เตรียมโถปั่นค่ะ ใช้น้ำแข็งที่พูนๆแก้วได้เลยนะคะ แล้วก็เติมเข้าไปอีกนิดหน่อยค่ะ ประมาณนี้นะ เทมะพร้าวนมสดที่เราทำไปสักครู่นี้นะคะ เทลงไปปั่นได้เลย เพื่อนๆท่านใดที่สนใจเครื่องปั่นนะคะ ตัวนี้เป็นของ iMix นะคะ ทุกคนก็ทักทายสอบถามป้ามาได้เช่นกันนะคะ ตัวนี้รับรองความอึดถึกทนนะ บอกได้เลยตัวนี้อยู่กับป้ามาเป็นปีกว่าแล้วยังไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ปั่นต่อเนื่องได้ดีมากๆเลยค่ะ มะพร้าวนมสดปั่นของเราก็เนียนละเอียดได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมเสิร์ฟกัน นำชาเขียวที่เราชงพักเขาไว้เมื่อสักครู่นะคะ นำมาเทใส่ก้นแก้วได้เลย แล้วก็ตามด้วยมะพร้าวนมสดปั่นนะคะ เทลงไปให้เต็มแก้วได้เลย น่าทานมากๆเลยค่ะ ทุกคนรับรองความอร่อยด้วยนะ เขาจะมีความหอมของ ตัวมะพร้าวบวกกับหอมของชาเขียวมันอร่อยแล้วก็กลมกล่อมมากเลยนะคะ ทุกคนทุกคนลองไปทำกันดูนะ เมื่อเราเทใส่แก้วก็จะดูน่าทานมากๆเลยนะคะ ทุกคนมีความเป็นชาเขียว มีความเป็น น้ำมะพร้าวปั่นที่แบบเข้ากันได้อย่างลงตัวอร่อยสุดๆไปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ